สวัสดีครับมื้อนี้กับช่วงบรรยากาศเช้าๆฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง พามาชมทุ่งเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้นี่สูบน้ำใส่วัง 4-5 มื้อนี่แหละครับ กับ พอดี เนาะ มื้อนี้ฝนตกมาก็มาตืมขึ้นอีก ท่วมหญ้าพอดีครับ งาม พี่น้องเบิ่งเอา นะครับอันนี้คือหน้าหยอด ถือว่าพอดีแล้วครับส่ำนี้ งาม เนาะ น้ำท่วมหญ้าพอดี ว่าแม่นแต่งเอาครับ <laughs> หม้องจั่งซี้ ไร่เทิงก็กำลังคัดน้ำใส่ ไร่นี่ดำเอาพี่น้องน้ำมาแทบสิบ่เห็นฮอดยอด <laughs> มาเบิ่งไร่เทิงครับไร่นี่เบิ่งเอาโลดพี่น้องเบิ่ง บางอาทิตย์ที่แล้วรีวิวให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยว่าจบว่างามคักน้ำมาพอดีว่าซั่น เบิ่งบัดนี้ สิอยู่ลักษณะนี้ประมาณ3มื้อครับ บัดตายไปแล้วเข้า ข้างบนเขาเจ้าก็เป่งลงมา เป่งลงมาทางนี้ ประมาณ3มื้อจั่งสิแห้งให้น้ำมาสองทางครับทางนี้ก็มา เป็นหน้าน้ำมาสองทางครับ อันนี้เกาะกลางอันมันเป็นฮ่องมาข้างทางนั้น แล้วก็ฮ่องมาข้างทางนี้ น้ำมาถอนอยู่ไร่นี่เบิดตกซอแซนี่แม่นโลด เขาบ่ทันได้วิดน้ำปานใดครับ ถ้าในระยะ3มื้อบ่แห้งนี่ก็ คิดหนักอยู่พี่น้อง ออกมาส่องมื้อคืนนี่พอดีกำลังได้ย่องโอ้ยจบว่าซั่น ฝนนำลงมาอีกช่วงก่อนสิแจ้ง อันนี้ก็ ระยะ3มื้อ คันบ่แห้งให้ก็สิ ไปแหน่อยู่จักหน่อย <laughs> พอได้แยงแต่ไร่นี่กับไร่เทิง ครับ ไร่นั่นก็ กำลังงาม กำลังคัดน้ำเขาเอาท่อมาคัด เพราะว่าไร่นี่มันอยากสูงจักหน่อย เอาท่อมาคัด กับ ไร่เทิงๆลัดลงมาครับแต่งใส่บ่ได้ ใส่ระบบน้ำ ให้มันไหลแบบธรรมชาติครับ นี่แหละ เอาแบบนี้เลยไหลแบบธรรมชาติเลยครับ ไร่นี่ก็กำลังจบ กำลังงาม เนาะ คือทรงไคอยู่ อันนี้มันน้ำบ่ว่าแต่เขาบ่ทันได้ท่วมหญ้าคัก ยกโป้ให้เลยครับ ยกโป้เลยพี่น้อง ยกโป้เลย ไฮ่นี่นะครับ ถือว่า ส่ำนี้ก็พอเอาแล้ว <laughs> นะครับ ส่วนมันสิตั้งลำตั้งกอกอะ พอดีพี่น้อง พอดีเนาะ เบิ่งลายใดก็งามครับ เบิ่งลายใดก็จบ ถือว่าพอดี ไฮ่จั่งซี้พอดีครับพี่น้อง มาคิดหนักนำนี่ล่ะนี่ สองไฮ่เทิงกับไฮ่นี่ เป็นจั่งใดบุ แห้งง่ายบ่ อันนี้ช่องระบายน้ำ ถือว่าถ้ามันมีแนวมาใส่ก็สิได้กินปลาพู้นล่ะครับ บ่ทันได้มาใส่อยู่ <laughs> มาเบิ่งบัดนี้เห็นแต่น้ำ ระยะ 3 มื้อ จักสิบกให้บ่บก ข้างบนก็ไหลลงมาอย่างอาอับ เพราะว่าคันฝนบ่ตกลงมาก็สิแห้งให้อยู่ดอกครับ เหลียวไปท่งเพิ่น เขียวอุ้มทุ่มทิมทิม เบิ่งท่งโตมีแต่น้ำ <laughs> เอ้ย เป่งน้ำจักคำก่อนพี่น้อง ปล่อยน้ำออกก่อน หลายโพด โอ้ย คันแท้จั่งมันหก มีเวลามาตัด โอ้ย เหยียบต้นเขา ปล่อยน้ำจักคำก่อนพี่น้อง โอ้ แน่น สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไฮ่ดำเอา <laughs> เห็นปลายข้าวพอลิบๆ นี่แหละ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง กับอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มันประสบปัญหาเนาะ นะครับ ก็ถือว่าบ่แฮงดอกครับ ฝนถือว่าบ่แฮงส่ำนี้ ถ้าแฮงนี่ คูแถวนี้สิล้นเบิด ถ้ามันล้นคูนี่ยามใดสิมารีวิวสู่พี่น้องเบิ่ง ครับ มื้อนี้ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง รีวิวน้ำท่วมข้าวสู่เบิ่ง ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ